อ่ะคุณวัด เต็มที่เลย
ผมกลัวเนี่ย ผมเหยียดนิ้วไปได้ไหมผมเริ่มอาจารย์มันมันมัน
มือยาวฟ้า
ยืดยืดให้สุดเลยฮะ
อาจารย์ อาจารย์ผมหดกลับมามันจะ
จะเอาหดกลับไหม
ลองวัดอีกทียืดแบบสุด
เอาเอาหดเอาเอาเอาหดกลับสิครับอาจารย์มัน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 จะยาวครับอาจารย์
ๆวัด
เอาขอวัดดิ
วัดอีกทีวัดอีกทีเดียว
วัดใหม่
อาจารย์
ยื่นมือให้สุดนะฮะ
อาจารย์ผมว่า มือมือสั้นอาจารย์มือสั้น อาจารย์
อืม
ผมจะหดกลับใช่ไหมอาจารย์เนี่ยผมยืดไปเนี่ย ผมเอาเท่าเดิม
วัดดิวัดดิ
ผมผมผมเอาเท่าเดิมครับอาจารย์
เท่าเดิมแล้ว เออนั่น
อุ้ย
เท่าเดิมแล้ว
เออ
อุ้ยอาจารย์
เท่าเดิมแล้ว
เขาเดิมยัง
เมื่อกี้มันมันไม่ถึงข้อสองอาจารย์
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกฮวงจุ้ย
ผมกลับไปมันจะไม่ยืดเองใช่ไหมอาจารย์
ตอนคืนนอนยืดมันมาแม่นาคเลย
ก็อยู่ที่คุณเนี่ยคุณจะเอาไม่เอา อยู่ในมือนะ คุณชูยกมือ คุณเกร็ง ดันอาจารย์
คุณผู้ชมครับ
คุณจะรู้สึกคุณไม่มีแรงที่จะดันอาจารย์ เอาเต็มที่เลย
เต็มแล้วครับอาจารย์ เต็มแล้วครับอาจารย์
เอาละพอแล้วผมโดนมาแล้ว
แต่คุณจะขาอ่อน ขาคุณจะหมดแรง
เดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเค
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมเป็นไงพี่เจี๊ยบไหวไหมพี่
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ไหวไหมพี่รู้สึกไงบ้างพี่ ปกติไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วนะคะคนนี้ถือว่าแรงน้อยอยู่แล้วเจอเข้าไปเป็นไงบ้างเป็นไงดันออกไหม
มันดันไม่ออกวะ ไม่ออก
ดันไม่ออกด้วยนะคะ
มันดันไม่ออกวะ
อ่ะ
อ่ะลองดันมันเอง
ไม่มีอะไรนี่คะคุณผู้ชมทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ทั้งตัวเลยนะ
เราเราแสดงหรือเปล่าเราหมดแรงเองหรือเปล่า
ไม่ได้แสดงนะ
เราแบบไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า
ลองลองดูอย่างนี้ คุณนั่งหันมาหาอาจารย์ ครับ คุณพยายามจะลุกขึ้น นะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอาจารย์แตะตัวคุณแล้วคุณพยายามจะลุกขึ้น แต่อาจารย์จะทำ จะพยายามใช้พลังเนี่ยทำให้คุณเนี่ยขาไม่มีกำลังที่จะลุก นะ
ไม่ขอ
That's right เลย ใช่เลย
เจียกัน
เป็นไง
ครับใช่เลยครับ
ขาไม่มีแรงไหม
ครับ
เอาพยายามลุกให้เต็มที่เลย
ดูในเจียใช่ป่ะเจียกินเบียร์เจียลุกขึ้น
เอาเบียร์มาล่ออีก
ได้แค่นี้เหรอ
ไม่ได้ครับอาจารย์
อ้าว
เฮ้ย ไม่ขอเอาเลยนะ
ไม่งั้นอาจจะ
นี่คือหนึ่งหนึ่งในในเอาเลยนะ
Amazing มากเลยครับผมผมไม่อยากจะเชื่อคือมัน
เออ
มันพยายามแล้วอะ
ถ้าออกแล้วก็ออกไปเลยอาจารย์ไม่ต้องคืนนะ
นั่งพิงเลยนั่งพิงเลยใช่
นั่งพิง คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะ
อาจารย์เอามือนะฮะอาจารย์เอามือแตะ
ที่คุณอยู่ในศาสตร์นะคะจะลองดูนะคะว่าจริงหรือเปล่า
ที่หน้าผากคุณ
ค่ะ
เฉยๆนะ
ค่ะ
อ่ะ ตรงเนี้ยเขาเรียกดวงตาที่สาม เวลาที่อาจารย์แตะแล้วเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณหมดแรง
อืม
แล้วลุกขึ้นไม่ได้ ให้เป็นไปตามนั้น เอาลุกสิ
หนูใช้มือยันได้ไหม
ได้
โอเค โอเค โอเค
เป็นไง
เกือบเหมือนกันนะเกือบได้เลย
ไม่ มันมันเป็นยังไงล่ะ
มันเหมือนจะ มันเหมือนจะขึ้นแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะคะมันก็จะแบบลงนะ
อ่า
มันจะขึ้นแล้วมันก็จะแบบ เอ้ย ไม่ ไม่ได้อีกละอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นสิ
อืม